ได้ฝุ่นมาแน่ อ๋อ เสียบนี่ก็ได้ มาแล้ว มาเรียบร้อยเลยบล็อกเลย
ใคร ที่แบ่งกัน พี่เลิศจะหาพี่หาพี่เลิศ
อันนี้
ก้องเตะผมผมเอา ใบมีดไว้แล้วผมไหลนาผมกินเลย
อ๋อกินเลยนะ
กินครับ กินเลยครับผมกินเลยผมบอกเอานี่มันดินนะเนี่ย แล้วผมก็
ได้ไปกี่ชอบอ่ะ
ผมตามแบบซิพอดีตั้งน้อย ก็ว่าตั้งน้อยแล้วก็เออเอาตามนี้ก่อน เอ็นโป้ยโต
ไม่ได้เป็นปุ๋ย
กินได้ครับผมไหล แต่หลังผมเอากล้องแต่รู้สึกว่าลายไปเรื่องกินนะเหมือนนะ
ค่ายแถวบ้านเนี่ย
ครับแต่ยัง
ผมผมนึกถึงใจก่อนที่ว่ามาลงแล้วจะมามืดวันนั้นนะ เพราะฉะนั้นว่าอืม
เดี๋ยวส่งส่งเหลืองให้ตะลุยส่งให้ แต่ว่า
ครับ
ไอ้ รุ่นใช่ไหมที่ว่า
นี่นี่เป็นกับเจ้าของบ้านนี่กับ
พวกนี้เกี่ยว
ต้องเป็นคนที่ว่า เห็นหน้าคนมาส่งส่งปุ๋ยนะครับเราต้องยืนยันว่า
สรุปว่าเขาโทรมาหาคุณใช่ไหม
เมื่อเมื่อกี้ที่
ราคากระสอบละเท่าไหร่
เดี๋ยวกันนะ
ครับ
อุ้ยก๊อฟวันนี้วันนี้
เราผมชอบภาพแบบนี้ครับ
เดี๋ยวว่าเลย ที่ว่ามาแจ้งนี่ก็คือต้องการแบบ ยังไงบ้าง
คือว่าว่างนะ
โทษนะครับโทษนะครับ
ว่างว่าเออพ่อมทุ่งล้อเหลือคนอื่นแล้วดูนี้ ถ้าได้ตังก็ดีนะครับเพราะว่ามืดมาบ้ามันก็ให้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ตอนนี้มัน
ร้องได้
มันก็ตอน เยอะเลยเพราะว่าไอ้โควิดมาเข้ามา
ใช่แล้วหลายรายด้วย
ทำงานงานก็ทำไม่ได้
ครับ หลายรายแล้วก็ถ้าชาวบ้านต้องเดินทางไปแจ้งที่กรุงเทพเนี่ย ค่าเสียหาย ห้าพันหนึ่งหมื่นเนี่ยโดนหักค่าเดินทางค่าอาหารค่าที่พักก็
ก็
หมดแล้ว
ก็คงจะไม่ไปหรอก
ก็คงไม่ไปใช่ก็เลยต้องมา
ครับ
มาช่วยเราตรงนี้
ถ้าไปแจ้งกรุงเทพมาก็คง
เขาที่แรกเขาเขาบอกว่าปุ๋ยก้นเรือ ปุ๋ยก้นเรือเนี่ยผมก็เอาเคยเอาใช้ใช่ไหมใช่มันได้ผล พอมาเจอ เนี่ยเขาบอกปุ๋ยก้นเรือผมก็จะได้เอาสิบสอบ พอปุ๋ยก้นเรือเอายี่สิบเลย เพราะผมเคยใช้ปุ๋ยก้นเรือ มันใส่ของมันก็ได้ผล พอเอาปุ๋ยนี่ไป พืชแค่นี้ผมมาไปใส่ กระป๋องปูนนะ ครึ่งกระป๋องผมใส่เอาน้ำลดลงไป สามวันมันก็ยังไม่ตายสี่วันมันไม่ตายป่านนี้มันก็ยังไม่ตาย แค่นี้ ใส่ครึ่งป่องปูนนะ นี่ปุ๋ยนี่ พอน้ำลดมากระลายนะ
ก็
เราเราเราก็มั่นใจว่าเป็นเป็นปุ๋ยปลอมแล้วแหละ
ผมผมก็ ผมก็ทำทำเกษตรมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่พ่อ
ครับ
ทำเกษตรตั้งแต่เด็กพ่อทำมาก็จะต้องรู้ว่าปุ๋ยนี่เราไม่ปลอมต้องรู้แล้ว
ครับ
พอลงมือเป็นแผลลงไปพันนี้ก็รู้แล้ว
แสบแน่นอน
แสบแน่นอน ใบหวานก็ ไม่กลิ่นไอโมเนียมันจะขึ้นมา
แอมโมเนียครับ
นี่มันหวานไปมันก็ไม่ขึ้นเลยอย่างไม่ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีกลิ่นไม่แสบมือไม่ไม่เอือดไม่เยิ้ม
ไม่ไม่ไม่เจ็บมือแล้วมือก็ไม่เอือดไม่เลย
อ่า
ก่อนหน้านี้เราเราซื้อราคาปุ๋ยตามท้องตลาดมันกระสอบเท่าไหร่
สี่ห้าร้อยสี่สิบครับ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าห้าห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบนี่คือเราซื้อจากจากคนที่มาหลอกเราใช่ไหม
เนี่ยครับสอบตั้งห้าร้อยสี่สิบผม
แล้วแล้วราคาท้องตลาดตอนนี้มันเท่าไหร่
ราคาท้องตลาด โอ้ราคาตลาดตลาดตอนนี้ก็ถ้าปุ๋ยแท้นุก็พันกว่าบาทนะครับ
พันสี่ร้อยพันห้าร้อยตอนนี้
พันสี่พันห้า
ปุ๋ยเคมี แต่นี้ก็ไม่ได้บอกสูตรนะเขาบอกว่าเป็นปุ๋ยเคมีที่มาจากก้นเรือ
ถ้าถ้าปุ๋ยครับปุ๋ยปุ๋ยก้นเรือนนี่ปุ๋ยก้นเรือนนี่ผมถ้า ดีวันนั้นนะผมเอาตังไปให้ค่ารถเสีย
ครับ
ไปไปหนึ่งพันค่ารถเป็นก็ตก ทางประกันนายก็แสนกว่าบาท แล้วก็ผม
เราเราเราซื้อซื้อซื้อครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ถ้าปุ๋ยก้นเดือนนะเคยเคยซื้อ
ทำทำไมทำไมถึงเราถึงได้รู้จัก
เขา
ทำไมเราถึงได้รู้จัก
ผมเนี่ยเขาลงเพจมา เขาลงเพจมาผมก็ ทักไปว่าถ้าปุ๋ยก้นเดือนนั้นเอา
เขาเขาทำไมนะลงเพจ
ลงลงเพจนะลงเพจมาทางโทรศัพท์อะ
อ๋อเฟซ
เฟซบุ๊กเดี๋ยวก็ตอบต่อเฟซบุ๊ก
ครับ ลงลงเพจบอกมาทางโทรศัพท์อะผมว่าถ้าปุ๋ยก้นเรือผมเอา ถ้าปุ๋ยอื่นผมไม่เอา บอกอย่างนั้น ครับ
มีเพื่อนบ้านที่ที่ตกเป็น เป็นเป็นเหยื่อให้กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเยอะไหมเท่าที่ที่เรารู้จัก
ก็ ที่ที่ที่ผมรู้จักก็ ก็เยอะครับแต่ถ้าบางคนก็ ไม่กล้าออกมาแสดงตัวบางคนก็ หวานไปหมดแล้ว บางคน
ไม่มีหลักฐานแล้ว
บางคนก็หวานไปหมดแล้วบางคนก็ ไม่กล้าออกมาแสดงตัวว่ากลัวจะต้องไปขึ้นศาลขึ้นใดผมไม่ลูกเล็กอยู่เขาแลลูกอยู่วันนี้
เห็นว่าคนขายนี่เป็นคนที่ชาวบ้านส่วนใหญ่จะรู้จักกันใช่ไหม
ผมก็ ผมรู้จักที่ว่าคนที่ผมจ่ายจ่ายตังค์นะผมผมรู้จัก แต่คนที่ผมที่ว่าไปนั่งแค่นะผมไม่รู้จักนะ
คนที่มาขายคนที่เอา
เข้าบ้านผมเข้าเข้าไปสองสองคน คนที่จ่ายตังค์นะผมผมรู้จักกัน
ครับ
ผมผมผมก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะ ผมทำไมอ่ะ ขึ้นมึงเลยแล้วผมก็บอกว่า เออมึงว่ากูวันนี้ก็ดี เดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยเจอกัน
ครับ
พอพอดีพอผมนะผมก็หยุดพอดี เนี่ยที่เนี่ยเขาเขาข้ามมาพอดีมันเข้าจังหวะผมพอดี
ครับแล้วก็
แต่ที่ที่คุยกันไว้
ผมพอได้ได้ข่าวก็รีบมาเลยเพราะว่าถ้านักเนิ่นนานก็เดี๋ยวของกลางหายแล้วก็ มีการข่มขู่พยานอะไรเงี้ยผมก็รีบมาเหมือนกัน
ก็หายก็หายไปเยอะแล้วครับเพราะว่ามา
แล้วก็ส่งให้เกษตร ตรวจไปแล้วตรวจยึดไปสองขวดแล้ว
เพราะว่า ฝนมันตกฝนมันตกดีปีนี้ใช่ไหมบางคนได้ถึงก็
รอผลอยู่ ครับ
ใส่เลยรู้ว่าดีผมไม่โดนเป็นตัวอย่างอยู่แล้วอะ
อย่าเห็นของถูกนะ
อย่า
แล้วเราจะฝากเตือนยังไงบ้าง
ฝากเตือนว่าอย่าให้เป็นเหยื่อเขาอีก
ดูให้ดี
ดูให้ดีผมนี่เป็นเหยื่อเขาแล้ว
ดูยังไงดูยังไงดูดูยังไงเตือนเตือน
ดูว่า
วิธีการ
ถ้าว่าถ้าวิธีการดูอะต้องดูกระสอบนี่ว่าให้มันมีมีออยหรือว่ามีอะไรแบบนี้
ต้องมีฉลากที่ถูกต้องมีที่มาที่ไปที่ผลิต
นี่ นี่นี่ นี่นี่เขาเล่นเอากระสอบออกนอกว่า
มีหมด อ่า ต้องมี
ไม่ต้องชื่อสูตรหรือน้ำเนาะ
อ่า ใช่
น้ำ
น่าจะเป็นหมูร่องแต่เริ่ม หมูร่องเขาเย็นไม่เอา
ถ้าเขารับรองว่า บุคคลตามภาพถ่ายเป็นผู้นำสินค้า
ตัวอย่างปุ๋ยในกระสอบแล้วก็เอามาละลายน้ำนะครับ สังเกตได้ถ้าปุ๋ยที่เราใช้โดยทั่วไปมันจะมี รสชาติที่เค็ม นะครับถ้ามีบาดแผลที่นิ้วที่มือก็จะรู้สึกแสบร้อนนะครับ สังเกตง่ายๆขอให้ชาวบ้านนะครับทุกท่านที่ได้ รับการติดต่อที่จะมาจำหน่ายปุ๋ย ให้วิเคราะห์นะครับแล้วก็รู้จักยับยั้งชั่งคิด สักนิดนะครับปุ๋ยที่ถูกและดีมันไม่มีหรอกครับมันไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามี พ่อค้าเข้ามา หาท่านนะครับก็ให้ แจ้งกับผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ชุมชนได้เลยครับผม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งหมู่หมู่นี้แหละครับ ครับ